ของอันนี้เป็นเอกสิทธิ์ของทาง
ค่ะ
Rockport โดยเฉพาะซึ่งระบบ Two Walk เนี่ยจะมีในส่วนของพื้นที่โค้งมนเพราะรองเท้าเนี่ยเราเข้าใจว่าถ้าเป็นพื้นรองเท้าที่เป็นตรงๆ
ค่ะ
อืม
ลักษณะตรงๆแนวตรงนะฮะ
ฮะ
กับแนวโค้งมนเนี่ยเราได้ทำการพิสูจน์แล้วว่าแนวโค้งมนเนี่ยสามารถที่จะรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่า
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ Two Walk เนี่ยก็คือ
ครับ
มีส้นเท้าที่โค้งมน และก็มีแนวเซาะร่องที่ค่อนข้างชัดเจนเพื่อกันลื่น
ให้
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อกันลื่นแล้วก็จะมีกริปด้านข้างเพื่อกันรองเท้าพลิก
รุ่นกันน้ำท่วมรุ่นไหน
รุ่นกันน้ำท่วมไม่มีครับรุ่นกันน้ำท่วม
มีไหม เนี่ยเปียกได้
ถ้าอันนี้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็น
ลุยน้ำได้ใช่ป่ะ
รุ่นเป็นรุ่น
เมื่อกี้เห็นนางแบบอาบน้ำ
ซัก
เออเมื่อกี้อาบน้ำแล้ว
อยู่แล้ววาง
ใช่
ก็ใส่ได้
รองเท้าไว้ตรงน้ำได้เลย
อันนี้ก็ไม่กลัวน้ำท่วมแน่นอนครับก็สามารถใส่ลุยได้เพราะเราซักได้แล้วก็ที่สำคัญคือแห้งเร็วด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวเนื้อผ้าเองนะครับหรือว่าตัวหนังที่ทำมาเนี่ยเขา
ครับ
support โดยการเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว
เพราะตอนน้ำท่วมหารองเท้าใส่ยากมากมันไม่แห้งเปียก
ค่ะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เนี่ย Rockport เราก็มีสำหรับ สุภาพบุรุษด้วยนะครับก็คือ เป็นรองเท้าทำงานที่เบาที่สุดในตลาดตอนนี้
เบาที่สุด
นี่อาจจะเหมาะกับทางลุงแจ่ม
แล้วค่อยมาคุยกันนะครับ พักสักครู่ดีไหมไปหาซื้อรองเท้ากันก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวคุยกันต่อนะคะฟังเพลินเลยนะคะว่าจะเลือกคู่ไหนดีนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันในช่วงหน้ากันต่อค่ะ
ครับ
ค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะกับเรื่องของสุขภาพเท้าของเรานะคะจำเป็นต้องดูแลเพราะว่าก่อนที่จะลุกลามกลายเป็นโรคอื่นๆที่ต้องไปเสียเงินรักษามากกว่านั้นอีกนะคะ
ใช่ครับครับ
เมื่อสักครู่นี้เราเลือกรองเท้ากันอยู่นะคะลุงแจ่มคะ
อืม
คุณสุภเลิกคะต่อเลยค่ะคู่นี้เมื่อกี้ต้องช่วงพักเบรกเนี่ยน่าสนใจมากๆของคุณผู้ชายบ้าง
ครับ ครับทีนี้มาของคุณผู้ชายบ้างนะครับนอกจากซักเครื่องของคุณผู้หญิงแล้วของคุณผู้ชายเองก็มีซักเครื่องเหมือนกันนะครับก็คือลักษณะเดียวกันก็คือว่าเมื่อเราใส่ใช้งานมาเรียบร้อยแล้วก็เพียงแต่แค่ถอดแผ่นรองพื้นออกนะครับรองเท้าคู่นี้ก็สามารถเข้าเครื่องซักผ้าได้
ฮะ
นะครับแล้วก็จะแห้งเร็วมากนะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติซักเครื่องของคุณผู้ชาย
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่อันนึงที่ผมอยากจะเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวไฮไลท์ละกันนะครับสำหรับรองเท้าคุณผู้ชายตอนนี้นะครับก็คือว่า Rockport เราเพิ่งออกมา สองรุ่นนะครับในช่วงใน season ใหม่ Fall Winter 2012 นะครับก็คือเป็นรองเท้าทำงานและใส่ลำลองที่เบาที่สุดในตลาดตอนนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งเราจะเรียก 2 รุ่นนี้ว่า Rock Sport Light กับ Business Light
อืม
นะครับซึ่ง น้ำหนักของรองเท้า 2 รุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 205 กรัมถึง 206 กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งรองเท้าทำงานทั่วไปเนี่ย จะน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 400-500 กรัม นะครับอันนี้คือรองเท้ามาตรฐานทั่วไปแต่ของเราเนี่ยน้ำหนักจะค่อนข้างเบา และสวมใส่แน่นอนคือสวมใส่สบายนะครับแล้วก็ นอกจากพื้นที่มีดีไซน์ที่ยึดเกาะแล้วกันลื่น
อืม
นะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็พื้นด้านในก็ยังจะมีปุ่มนวดเท้าให้ด้วย
ใส่ไปนวดเท้าไปนะคะ
ใส่ไปนวดเท้าไปน้ำหนักก็เบา
อืม อืม
นะครับ คุณลุงแจ่มล
อย่างนี้ก็เรียกว่ารุ่น
องดูน้ำหนักดูครับ
นี่เรียกว่ารุ่นสปา
รู้สปา
รุ่นสปา เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะจริงค่ะ
ใช่ไหมฮะ
รองเท้าผมถึงเรียนว่า
อืม
ไม่ต้องไปร้านสปาใส่ปุ๊บนวดเลย
สปา
ใช่ครับ
นะคะ
ใส่แล้วนวด
ผมถึงเรียนว่าตอนนี้รองเท้าเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้รองเท้าเนี่ยการเลือกซื้อรองเท้าเนี่ย
เออ
มีความหลากหลาย แล้วก็
ครับ
มีสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงค่อนข้างมาก
อืมฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้
ครับ
พวกเราทุกคนเมื่อมีโอกาสได้เลือกซื้อรองเท้าแล้วเนี่ยต้องดูในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา
ค่ะ
ครับ
มีส่วนร่วมตรงนี้ก็จะช่วยได้มาก
อืม
ครับแต่เราดูไม่ค่อยออกเลยนะว่าเราจะต้องเลือกแบบไหนดูยัง
นะครับ
ค่ะ
ไง
ก็คือ
ต้องดูที่ยังไงฮะเกี่ยวกับงานด้วยไหม
ฮะก็คือ
ที่เราไปใช้แบบไหนด้วย
ใช่ครับ ก็คือถ้าเราไปมีโอกาสไปที่ร้าน
ใช่ไหมฮะ
Rockport นะครับที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ค่ะ
3 นะครับ ก็จะมีผู้แนะนำนะครับ
อืม
เกี่ยวกับว่า ต้องการรองเท้าประเภทไหน ใช้
ฮะ
อืม
งานประเภทใด
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรายังมีการให้ทดลองสวมใส่แล้วก็ลองเดินภายในร้านดูว่ารองเท้านี่เหมาะกับเรา
อืมเดินแล้วไปเลยได้ไหม เดินแล้วไปเลยได้ไหมต้องกลับมาจ่ายเงินไหม
อ๋ออันนั้น <laughs> อันนั้นก็คงไม่ได้นะครับ
อ๋อไม่ได้นะ
ฮะทีนี้ก็ ลองเดินในร้านดูนะครับ ว่ารองเท้าที่เราเลือกเนี่ยเหมาะสมกับเราหรือเปล่า
อ่ะ ครับ
ค่ะ
เพราะบางท่านเนี่ยก็คือมองว่าอยากได้คู่นี้นะ
ครับจะ
อืม
ครับแต่พอลองสวมใส่ไปแล้วเนี่ย
ไม่เข้า
คือ ไม่สบายเท่าที่ควร หรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีแบบมีดีไซน์นะครับ
ครับ
มีคนแนะนำให้ความรู้
จะรับปริญญาอะจะไปรับปริญญาต้องยืนทั้งวันเหมือนกัน
โอ้นั่นแน่นอนครับ
ใส่รองเท้าส้นสูงทั้งวันเหมือนกันแล้วก็ต้องไม่มีเหล็กด้วยนะเพราะเดี๋ยวไม่ผ่านตรวจความปลอดภัย
ใช่ครับรองเท้าส้นสูง <laughs> ก็คือรองเท้าส้นสูงเนี่ยของ
ทำไงฮะถ้าจะรับปริญญา
ช่วงรับปริญญาเนี่ยรองเท้าส้นสูง Rockport เนี่ยจะขายดีมาก เพราะว่านักศึกษานิสิตนักศึกษาเนี่ยต้องใช้เวลายืนทีทั้งวันตั้งแต่ตี
ค่ะเพราะอะไรคะ
5ถ่ายรูปนะฮะจนถึงพิธีการทุกอย่างเสร็จสิ้นก็ประมาณเย็นๆแล้วไป
3 วัน
รวมฉลองแล้วก็ยังมีพิธีซ้อมกว่าวันรับจริงอะไรนะฮะคือ
ใช่
ค่ะ
รองเท้าจะใช้งานค่อนข้างเยอะมากจริงๆฮะ
ถ่ายรูปซ้อมรับจริงเลี้ยงฉลอง4 วันอะอย่างน้อย
อืม
เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้า Rockport เราคือได้พิสูจน์โดยนิสิตนักศึกษาแล้วว่า
อ๋อเหรอ
ใส่แล้วเนี่ยก็คือเขาสามารถใส่ได้ทั้งวันโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนรองเท้า
อืม
อืม
เลยช่วงเทศกาลรับปริญญาเนี่ยเราจะขายดีมาก
ค่ะ ค่ะ
สำหรับรองเท้าส้นสูงสำหรับ
อ๋อ
สุภาพสตรี
ครับ
ที่ใส่รับปริญญา
ครับอืมก็เป็นก็เรียกว่าอะไรนะก็เป็นเทคโนโลยี
อืม
ครับผม
กับดีไซน์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสินค้าต่อไปนี้ก็ต้องแข่งกันด้วยแบบนี้
ใช่ครับ ฮะก็ต้องมีในส่วนของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ไหมครับ ครับ ถ้าผู้หญิงที่ทำงานผมเป็นสาวห้างอย่างเงี้ยอยู่แต่อยู่สมมติว่าอยู่ที่ห้างใช่ไหมฮะ
ต้องยืนทั้งวัน
ต้องยืนขายของเนี่ยทรมานนะผมเห็นหลายคนที่แบบ
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรเข้าโรงพยาบาลเลยอะที่แบบ
ใช่ครับก็คือไม่สามารถที่จะยืนได้
ข้างหลังนี่ใช่ไหม เอ็นที่ขาหรืออะไรเนี่ย
ปวดถึงหลังเลยค่ะ
ลุกไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าเราไปคำนึงถึงแต่ ความสวยงามแล้วก็ราคา
ค่ะ
ครับ
เป็นหลักเท่านั้นนะครับ
ว่าแต่สวยก็ต้องผู้หญิงอ่ะมันคู่กันอยู่แล้ว
ค่ะเอาสวยไว้ก่อนใช่ไหมเวลา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เลือก
แต่นี้ตอนนี้สวยแล้วก็มีเทคโนโลยี support ก็มีเยอะเหมือนกันครับเพียง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องเลือกสรรนิดนึงนะครับในเพื่อให้เหมาะกับงานที่เราได้รับมอบหมายหรืองานที่เราทำอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยได้เยอะมาก
ค่ะมีการวิจัยหรือไปประเมินทีหลังไหมคะว่าใส่แล้วดีจริงๆไม่ใช่แค่ว่าเออตกลงใส่ไปแล้วสักพักก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมีการ
อืม
คือต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่ารองเท้า
ไปวิจัยไหมคะ
Rockport เนี่ยเรียกว่าเป็น walking number one walking shoe ในสหรัฐอเมริกา แบรนด์ Rockport เนี่ยมาจากอเมริกา
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ได้มีการ วิจัยแล้วก็ มีการดูจากการที่ลูกค้าให้การตอบรับ ก็คือเป็น
ครับ
number one walking shoe ในอเมริกาอยู่แล้ว
ครับ ล็อกพอร์ตแปลว่าอะไรฮะเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะ
ถ้าร็อกก็ก้อนหิน
ตะพานหินตะพานหินไหม <laughs> แต่เมืองไทยก็บอกรองเท้าตะพานหินอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้น แต่ทีนี้ก็คือ หาเป็นรองเท้า
อยู่ที่ไหนรัฐอะไรนะ
เป็นรองเท้าตระกูลของ สายพันธุ์อเมริกัน
มันเหรอรัฐ
อยู่ที่ถ้าฮะอยู่ที่รัฐบอสตันครับ
อะไร อยู่บอสตัน
ฮะอยู่บอสตันคราวนี้เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์เก่าแก่นะฮะจากอเมริกา
อืม ครับ
แล้วก็มีความโดดเด่นก็คือว่า เราเคยจัดกิจกรรมที่เป็นเรียกว่าวิ่งมาราธอน
ค่ะ
แต่ฟังแล้ววิ่งมาราธอนแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรพิเศษ
ต้องวิ่งรองเท้ากีฬาอยู่แล้ว
วิ่งรองเท้ากีฬาอยู่แล้ว แต่นี่ไม่ใช่ครับ
อาดิดาส ไนกี้อะไรว่าไปอืม
ฮะแต่นี่ไม่ใช่ก็คือว่าใส่ชุดเป็นนักวิ่ง แต่ใส่เป็นรองเท้า
อืม
Rockport รองเท้าทำงาน
ค่ะ
รองเท้าทำงาน
เอารองเท้าทำงานไปวิ่งมาราธอน
ฮะรองเท้าทำงานไปวิ่งมาราธอน
อย่างนี้เหรอ เออ
แปลกดีเหมือนกันนะ
อาจจะดูแล้วแปลกนิดนึงแ
ค่ะ
ครับ
ต่ได้เกิดขึ้นแล้วที่นิวยอร์กเขาจัดเป็นอีเวนต์ขึ้นมา
ไม่แปลกอะเขา ไม่แปลกหรอกว่าบ้าเดี๋ยวซ้ำ
อ๋อ
ฮะแต่ในนี้ว่า
คือแต่งตัวเหมือนวิ่งเลยชุดใส่ชุดวิ่งเลยแต่ใส่รองเท้าทำงาน
วิ่งใส่รองเท้านะ <laughs> ใส่ชุดวิ่ง
ใช่ครับ เพราะว่า
จะสื่ออะไรคะ
เราต้องการจะสื่อบอกว่ารองเท้าทำงานของเราเนี่ย ข้อที่ 1 ทน ข้อที่ 2 แล้วใส่แล้วสบาย คุณใส่วิ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง ระยะเป็นหลายๆหลาย ๆ กิโลเนี่ย
ครับ
เท้าของคุณยังไม่มีความรู้สึกเมื่อยเลย
อืม
แล้วก็เหมือนกับเราใส่รองเท้ากีฬาวิ่งจริงๆ นั่นหมายความว่า ระบบเทคโนโลยีของ Adiprene by Adidas ในรองเท้า
ครับ
Rockport ทุกคู่เนี่ย
อืม
support เท้าเราจริง ๆ
ค่ะ
ไว้วันไหนผมจัดมาราธอนจะเชิญมาให้ใส่ รองเท้าเนี่ยวิ่ง
ครับยินดีครับ ก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ซึ่งต้องบอกว่า
เดี๋ยวให้คุณลุงทดลองใส่เองแล้ววิ่งดูว่าเป็นยังไงวิ่งได้ไหม
หาบ้านเรา ยังไม่เคยทำแน่นอนฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
หรือ หรือใครอยากทดลองจะได้รองเท้าด้วย
อันนี้ก็จะเป็นได้รับการตอบรับค่อนข้างดีครับสำหรับในส่วนของรองเท้าทำงาน
ใช่ไหม อืมอืม
นะครับที่ใส่แล้ว
ครับ ครับที่น่าแปลกใจนี่ก็คือว่าต่อไปนี้สินค้าเนี่ย
ค่อนข้างสบาย
ดีไซน์จะเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะ
ครับผมดีไซน์แล้วก็เทคโนโลยีครับ
ใช่ไหมครับ แข่งขันกันด้วยแบบเนี้ย
ใช่ครับ
คือถ้าดีแล้วต้องหน้าใสด้วยใช่ไหมคะเห็นจากรูปที่บอกเปิดตัวคอลเลคชันใหม่
อืม สวยด้วย
ครับผม
for For Winter ใช่ไหม 2012 ดูจากรูปลักษณ์แล้วสวยมากเลยนะคะ
ฮะ Fall Winter 2012
เป็นดีไซน์ที่เก๋ไก๋ทัน
ใช่ครับ
อะไรเนี่ยเป็นลายอะไร
สมัยแต่ว่าถามหน่อยใส่ตกลงใส่แล้วมีคุณภาพเหมือนที่บอกมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ใส่มาแล้วคือรองเท้า Rockport เนี่ยเรานอกจากเรามีเทคโนโลยีที่เป็นตัวนำอยู่แล้วนะครับ เราก็ยังมีในส่วนของดีไซเนอร์ที่ออกแบบความสวยหรู
นะ
นะครับเหมาะกับสุภาพสตรี
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วเราก็ได้เซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียง
ครับ
นะครับมาเป็นนางแบบให้กับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณผู้หญิงเนี่ยนอกจาก
ครับ
จะคำนึงถึงความใส่สบายแล้วความสวยหรูของรองเท้า Rockport เนี่ยก็ยังมีอยู่ ในรองเท้า
พิธีกร
Rockport
พิธีกรใส่แบบไหนจะอ่านข่าวเก่ง
<laughs> จริงๆ อันนี้ผมคิดว่าอ่านข่าวเก่งนี่ไม่น่าเกี่ยวกับรองเท้าครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม รองเท้าไม่สบายก็อ่านไม่ได้นะ
<laughs> แต่ถ้าใส่ รองเท้าสบายเนี่ยพิธีกรก็สามารถที่จะทำงานได้คล่องแคล่วมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะไม่ต้องคอยเปลี่ยนรองเท้าบ่อยเสียสมาธิใช่ไหมคะ
เสียสมาธิ
ใช่ครับแล้วก็อีกนิดนึงที่ผมขออนุญาตเสริมก็คือในเรื่องของรองเท้า
ครับ
Rockport ที่เป็นหนังนะครับ
ค่ะ
ทุกคู่ไม่ว่ารองเท้าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ จะเป็นเราผลิตมาจากหนังลูกวัวแท้ ไม่ใช่หนังวัวเฉยๆนะหนังลูกวัว
ครับ
เพราะว่าหนังลูกวัวเนี่ยที่ ผลิตเมื่อนำมาผลิตรองเท้าเนี่ยจะทำให้หนังเนี่ยมีความนุ่ม
ค่ะ
นะครับ มีความนุ่มแล้วก็ยังสามารถที่จะใส่แล้วเนี่ยกระชับเท้า คือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปใส่เนี่ยมันจะเข้ารูปเท้าเราไปเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้ สรีระของเท้าเราเนี่ยไม่ สามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่ให้บางรองเท้าบางคู่นี่ใส่แล้วเท้าเราจะแบะขึ้นกว้างขึ้น หรือบางยี่ห้อเนี่ยจะบีบเท้า แต่อันนี้เนี่ยใส่แล้วเนี่ยหนังลูกวัวเนี่ยจะผันตามสรีระของเท้าเราไปเป็นในตัวเลย เพราะว่าความนุ่มของหนัง
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้เท้าเราก็ใส่รองเท้าใส่ได้สบายขึ้น
แพงไหมเนี่ย
จะถามถึงราคา
แพงไหม
คือ
มาจากอเมริกาแล้วคนไทยซื้อได้ไหมคะเนี่ย
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ารองเท้าเนี่ยก็คือ ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ราคาแพง แต่ต้องเรียนว่าเป็นรองเท้าที่
ค่ะ
คุ้มค่ากับการที่กับสิ่งที่เราจะได้รับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้เนี่ยรองเท้ามีหลากหลาย
ค่ะ
โอ้เยอะ
ราคาก็มีถูกบ้างแพงบ้าง
ค่ะ
ฮะ
นะครับ แต่ถ้าสมมุติเรานำเข้ามาเนี่ยเราก็ทำราคาท
ครับ
ี่คนไทยสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกใช้
ครับ แล้วคนดูรายการเราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมช่วงนี้
ได้แน่นอน ก็ถ้ายังไง
หน้าหนาวเนี่ย
ถ้าตอนนี้เนี่ยเราจะมี
จะได้ไปใส่วิ่งช่วงนี้มาราธอนเยอะวิ่งเยอะ
ใช่ครับ
หน้าหนาวนี่นะคนชอบวิ่ง <laughs> ตอนนั้น
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าทำงานวิ่งดูสิคะจะเป็นยังไง
ครับผม ก็คือตอนนี้จากนี้ไปจนถึงเดือนธันวาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเข้าสู่ season ของการช้อปปิ้งนะครับก็
ค่ะ
ครับ
season ก็จะเยอะ
ครับ
นะครับ ยังไงก็เรียนเชิญที่ร้าน Rockport
อืม
นะครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 หรือไม่ก็ ที่เคาน์เตอร์ สุภาพบุรุษรองเท้าสุภาพบุรุษรองเท้าสตรีในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ให้กับ
แล้ว อ๋อเหรอฮะ
มีโปรโมชั่นตลอดครับให้กับลูกค้าได้มีโอกาสได้เลือกซื้อนะครับ
เอาคนดูเรานี่แหละแฟนรายการลุงแจ่มเนี่ย
ค่ะแฟนรายการลุงจำ
จะ
ถ้าสมมุติตอนนี้
ทำไง
อย่างนี้ครับผมขออนุญาตถ้า แฟนรายการไปที่ร้านล็อกพอร์ตที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเราก็ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
เซ็นทรัลเวิลด์
3 นะครับร้านล็อกพอร์ตนะครับ
ครับ แล้ว
ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษเลยครับสำหรับแฟนรายการลุงแจ่มโดยเฉพาะ
<laughs> เอาละ
นะครับบอกว่ามา
ดูแล้วอยากใส่สุขภาพดี
พูดไปงั้นเลย
นะคะอยากสุขภาพดีบ้างนะคะแล้วก็ หันกลับมาใส่ใจสิ่งที่เรามองข้ามแต่ต้องใช้ทุกวันคือเท้าของเราเนี่ยก็ลองไปเลือกดูได้
ครับ โดยเฉพาะที่อยากให้ใช้ก็คือที่มีปัญหามากๆก็คือสาวห้างอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมที่รู้สึกว่ามีปัญหาเยอะผู้หญิงทำงาน
สาวห้างสาวแบงค์ผู้หญิงทำงาน
ผู้หญิงทำงานทั่วไปครับผม
ที่นะทำงานเนี่ยจะทรมานมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะเวลาที่เกิดเหตุแบบเนี้ยมันจะเกิดปัญหาเยอะแล้วก็
ค่ะ
ส้นเท้านะตรงบริเวณส้นเท้าตรงนี้
ใช่ครับ
หรือคนที่ไปนี่ก็ได้อย่าง
ค่ะ
ไปท่องเที่ยวอ่ะ
ต่างประเทศใช่ครับถูก
เดินทางไปต่างประเทศที่เดิน
เดินทางบ่อยๆ
ต้องครับเดิน
บางแห่งนี่เดินเยอะนะ
ต้องเดินเยอะ
เยอะมากครับ
เท้านี่จะเจ็บมาก
ค่ะผู้หญิงที่จะชอบเดินช้อปปิ้งนะคะต้องใส่
รองเท้าแบบนี้จะช่วย
ใช่ครับ
คู่แบนๆอย่างนี้เลย
แบบนี้ก็จะช่วยได้ใช่ไหมรองเท้าก็จะสำคัญ
เดินหลายๆชั่วโมงใช่ครับ โอ้สำคัญมากครับผม
ค่ะ
นอกจากรองเท้าเหยียบหิมะแล้วนี่ยังต้องมีรองเท้าที่ว่าส้นเท้าไม่เจ็บด้วย
ใส่แล้วสบาย
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
สำหรับใส่เดินช้อปปิ้งนะคุณผู้หญิง
อืม
โดยเฉพาะเลยครับ
ผู้ชายก็ต้องมีนะ
ครับ
ใช่ครับผม
คะ การลงทุนเขาบอกว่าดีคำว่าแพงนะกับดีเนี่ยต้องพูดให้เข้าใจกันว่า
ครับ
ถ้า ดี ราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่ากันนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้นานใช่ไหมคะแล้วก็ปลอดภัย
ใช่ครับผม
ครับ
สุขภาพนั่นถึงเรียกว่าคุ้มค่าอย่างที่คุณ
ใช่ครับ
สุภฤกษ์บอกนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุภฤกษ์ชีวะโกเศษนะคะผู้จัดการฝ่ายขายและก็การตลาดบริษัท
อืม ครับ
DKSH ประเทศไทยจำกัดนำเข้ารองเท้าล็อกพอร์ตนะคะรองเท้าคุณภาพเพื่อสุขภาพ
อืม
ครับผมยินดีครับผม
นะคะ ต้องขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ในช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะกลับมาช่วงหน้าไปชวนกันไปทำบุญกันนะคะ
<laughs>